Chili, eight chili together with noodle soup. อืม ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มีพี่จะกินก๋วยเตี๋ยวคือจะกินก๋วยเตี๋ยวพริก มาได้ครับเด้อทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมา Cambodia. Hello my friend from all around the world, come to join me. Today I have spicy beef noodle soups. Xin chào anh em Việt Nam. <laughs> Đến ăn bún bò ngon nhé. มา chili อืมนี่เลยพี่น้อง มักเผ็ด and ซอสพริกอืมเลมอนอืมพี่น้องน้ำลายแตก คือจะกินมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อครับ มาสดหอนๆกัน พริก <laughs> อีกหน่อยนึง ยันมันมายันมันเผ็ด ชอบเผ็ดเผ็ด pepper อืม and fish sauce อืมความนั่นความหวานมันหวานอยู่แล้วล่ะพี่น้อง อุ้ย ได้บ่ <laughs> เฮ้ยมาเด้อ <laughs> มากินนำกัน มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง คือจะกินคือจะสดร้อนๆคือสิแซ่บแต่อากาศก็ร้อนๆมื้อนี้นะฮ้อนมาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อนอกคล้ายๆเนื้อวากิวพี่น้องเด้อทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสดอืมอุ้ยอืมแซ่บอืมขอลองตรงนี้เด้อมันเอียง แป๊บหนึ่ง กึบ นี่ ได้แล้วบัด วันนี้ก็มี chili vegetable นี่อันนี้ นี่ก็ภาษาอังกฤษไม่รู้นะครับกะปิ <laughs> แก้ม มา อ๋อ แซ่บ พอดี มาเด้อครับเด้อข้างไก่ข้างไก่มากินน้ำกันมาเดี๋ยว เสือดงอน อืม อืมพอดี ชิลลี่ กะปิพี่น้อง นี่ ตัวกะปิ มา อืม บ่เผ็ดบ่แซ่บ งอนหลำ อืม อืม ผักจิ้มกะปิ นี่ ก๋วยเตี๋ยวที่บ้านที่กินกับกับผักได้พี่น้อง อืม อืม ว้าวแซ่บ อร่อยมาก พริกจี อ่ะ อ่ะ <laughs> พอพอพริกจีพริกสด สองสี่หก เจ็ดสองสี่หกแปด แปดลูก <laughs> Chili eight chili together with noodle soup. อืม อืม เยี่ยม ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บพี่น้อง อืม อืม Delicious เงินหลำ แซ่บพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลาย วันพระของงดแอลเด้อครับพี่น้องนะงดแอลกอฮอล์ อืม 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 เนื้อนอกเนื้อนอกวากิวอู้แซ่บ นุ่ม อร่อย อืม กินไปพร้อมๆกันพี่น้องเด้อไผหิวมากินนำกัน อืม อืม ครับ ลูกชิ้นเด้งมาก อืม อืม <laughs> อืม อย่าทำตามนะอย่าลอกเลียนแบบเด้อ <coughs> นี่ผมชอบกินจริงๆครับ อืม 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 อืมครับ เหลือแต่ผัก อืมแซ่บ อืม <coughs> มาสุดท้ายแล้วสุด เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ <laughs> มา อืม อืม ร้อน หืมแซ่บ สุดยอด เฮ็ดกินเองแซ่บที่สุดพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ผมพักสิเนไว้แล้วพี่น้องนะมื้อนี้วันพระใหญ่เนาะ <laughs> เลยกินแบบอ่ะธรรมดาธรรมดาก่อนอ่ะมื้อหน้าเสี่ยววุ้นเด็ดบุญประจำช่องไม่กินในเบอร์ไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าเอาบุญเซนบ๊ายบายคำว่าเงียว <laughs>